สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพุธเนาะก็วันพุธก็จะ2คลิปนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้คลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยเนาะนะครับ วัน <coughs> จันทร์พุธศุกร์นะครับจะมี2คลิปเพราะมันตรงกับ ผลสลากกินแบ่งของ ลาวพัฒนาเนาะนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในหน้าของคลิปนี้นะครับคำเตือนให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความสนุกสนาน หรือเพื่อความมงคลเพราะตัวเลขนะครับ เป็นเลขมงคลไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์ เลขมงคลของ ลาวพัฒนานะครับ ของลาวพัฒนานะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประจำวันที่ 13 14 15 15 นะครับ วันศุกร์ที่ 15 ก่อนที่จะไปวันที่ 15 นะครับ เราดูวันที่ 13 ที่ได้วิเคราะห์กันไว้นะครับ ผล วันที่ 13 ออกนะครับ 316 นะครับ 351 316 นะครับ 351 นะครับ 316 351 เสียดาย สุดจัดนะครับ <sighs> นะครับ ต้องขอโทษด้วย นะครับ ต้องขอโทษด้วย นึกว่าจะยาวตั้งแต่ฮานอย วันนี้ฮานอยเขายับมากนะครับ ก็ เรามาตรวจกันนะครับ เลขดับอยู่ฝั่งนี้ เลขเด่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ตัวประกบ พี่น้องเบิ้ลไม่มา เสียดายนะครับ มันน่าจะ 11 หรือว่า 33 ให้หน่อยเนาะ มันสลับหลักกันนะทุกคน เสียดาย เอาใหม่นะครับ ว่ากันใหม่ แล้วก็ลุ้นเพื่อความบันเทิงกัน เพื่อความสนุกสนานกันนะครับ ถ้าลุ้นแล้วเครียด หรือถ้ารับชมรับฟังแล้วไม่สบายใจ รู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ต้องรับชมรับฟังนะครับ ก็ผ่านนะครับ ก็ไม่ต้องดูนะครับเนาะ ผมอยากให้ทุกคนสบายใจนะ ทุกคนทุกท่านนะ เป็นห่วงสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของเลขดับนะครับ ดับยังไว้ใจได้เสมอนะครับ หลักพันดับ0ออก6นะครับ หลักร้อยดับ5กับ6ครับออก3แหม่นะครับ ดับหลัก10ดับ6ครับออก5นะครับ ดับหลักหน่วยดับ0ออก1นะครับ ดับ4หลัก5ตัว เพราะ หลักหน่วยดับ2ตัวอยู่ทุกหลักอยู่ทุกตัว นะครับ1วัน2วัน3วัน4วัน 5 วัน 6 วัน 7 วัน 7 วันติดนะครับ 7 ไม่ใช่ 7 วันติดนะครับ 7 งวดติด นะครับ 7 งวดนี่ก็เกือบเดือนแล้วนะครับเพราะอาทิตย์ละ3ไม่มีครึ่งเดือน เพราะอาทิตย์ละ3ก็2อาทิตย์กว่าแล้วครึ่งเดือนเลยครึ่งเดือนเลยครับสำหรับเลขดับยังไว้ใจได้สำหรับเลขดับสำหรับเลขเด่นครับมาแค่ตัวนี้มาแค่ตัวรองเลข6ไกลมากมาไกลมากนะครับต้องขอโทษด้วยนะมาไกลมากนะครับ มาแค่นี้ นะครับสายดับนี่แต่ว่าสายเด่น หงาย <laughs> นะครับหงายก็ว่ากันไปตามหงายนะครับผมไม่มีแก้ตัวเลขอยู่แล้วนะครับไม่เข้าก็ว่าไม่เข้าไปนะครับเพราะมันคือเลขมงคลเนาะอย่างว่านะเข้าใจนิดนึงนะ ไม่ใช่เลขสูตรหรือไม่ใช่เลขจุดธูปมานะครับนะ มาดูกันต่อ นะครับ อย่าท้อถอยนะครับ เอ้าฮานอยพะนะเอ้ย ฮานอยเข้าดีจัด ก็ไปใส่ฮานอย <laughs> นะครับ เอาว่ากันไป นะของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่เท่าไหร่ ผมก็ลืมนะวันที่15นะครับผม เดือน7ปี65นะลุยกันดับส่วนดับเด่นส่วนเด่นนะครับ ดับหลักละ1ตัวยกเว้นหลักร้อยที่ดับ2ตัวนะครับ <coughs> มาดูดับกันก่อนเลยนะ ท่าน แม่นึกว่าจะเข้าจงจังๆเหมือนฮานอยนะมันฮานอยวันนี้เข้าจังมากนะครับ <coughs> 5นะครับผม หลักพันดับ5นะครับเลข5นะดูดีๆนะครับ มาหลักร้อยนี่ครับหลักร้อยน่ากลัวนะหลักร้อยเนี่ย3 4 3กับ4นะครับ3กับ4นะดูออกเนาะ หลัก10 1เลข1นะดับหลักหน่วย1นะครับ มา1ดับชนกันก็คือหลัก10กับหลักหน่วย มาดูตัวเด่นบ้างนะครับ <coughs> ออกตัวไหนเอ่ยเมื่อกี้6ทบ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 นะครับ7 7เข้มเข้มไปเลย7 7อะไรดี7 6 7 6 9 7 6 9 0นะครับ <coughs> มากันหน่อยสิ 76 78 79 65 6เนี่ยเดี๋ยวนะ69 90นะครับ3ตัวนี้เมื่อไหร่จะมาตามนัดเนาะ1 0 6 1 6 7 1 6 9 7 9 0 <coughs> และก็1 0 9ขวัญใจสายดับ ดับยังไว้ใจได้อยู่ตอนนี้ลุ้นดับมากนะครับดับเข้าดีนะครับเด่น7ครับ7 7 7 7 9 0ก็โอเคเนาะก็เสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของลาวพัฒนานะครับเลขมงคลของลาวพัฒนาประจำวันที่วันศุกร์ที่15นะครับเดือนกรกฎาคมปี65หรือปี2022นะครับดับอยู่ฝั่งนี้ขวัญใจเลขดับครับเด่นอยู่ฝั่งนี้นะครับผมดับต่อเนื่องกันมาแล้ว7วัน เฮ้ยไม่ใช่7วัน7งวดนะครับดับหลักละ1ตัวยกเว้นหลักร้อยที่ดับ2ตัวนะครับเรามาลุ้นกันเนาะให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ฝากทุกคนเพื่อ กดติดตาม Subscribe ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ